คอนโดน่าลงทุน ผลตอบแทนสูงเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ เอสเปซอาริยา คอนโดกลางเมือง ใกล้ถนนเลียบทางด่วน ย่านชุมชนหนาแน่น เป็นแบบ low-rise แปดชั้น หนึ่งหนึ่งสองทับเก้าหนึ่ง วันนี้เรามาอยู่บนถนนรามอินทราสิบสี่ ซอยมยราบ แขวงลาดพร้าว เป็นทำเลยอดนิยมเหมาะกับการลงทุน เป็นห้องชุดชั้นสี่ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับ ตามมาเลย แบบ one bedroom ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์ครบครัน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบนะครับ ฟังก์ชันเข้ามาเป็นส่วนของห้องครัว ห้องรับแขก และห้องน้ำ เป็นสัดส่วนดีนะ ห้องนอนก็จะแยกออกมานะครับ ก็มีเตียงขนาด หก ฟุตให้เรียบร้อย ห้องขนาดใหญ่อยู่สบาย ฟังก์ชันพิเศษนะครับ มี partition ในการเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพิ่มความโอโถงให้ และหากบางครั้งต้องการความเป็นส่วนตัว แถมตู้เย็น ชุดครัว โต๊ะทำงาน ทีวี โซฟา ผ้าม่านและแอร์ และเครื่องซักผ้าให้ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ส่วนกลางก็เพียบพร้อมไปด้วยสระว่ายน้ำ คีย์การ์ด รปภ อาคารจอดรถ ครบครันเดินทางสะดวก อยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพู รามอินทราสิบสี่ ซอยมยราบ ถนนประเสริฐมนูกิจออกสุคนธสวัสดิ์ได้ เดินทางได้หลายทางนะครับ ผลตอบแทนการให้เช่าได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่มีเครดิตก็เป็นเจ้าของได้ นึกถึงบ้าน นึกถึงเรา